วันนี้ทิพย์ขอแนะนำค่ะ BONBACK เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูป คัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะ แถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น จะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่น หรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะ ทิพย์ขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว เปิดง่ายมากๆค่ะ ขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะ ตักคำใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม รสชาติดีเลยค่ะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป BONBACK สูตร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ สาม แพ็ค มี สิบแปด ขวด วันนี้แถมฟรีทันทีอีก สอง แพ็ค รับเพิ่มไปอีก สิบสอง ขวด รวมเป็น สามสิบ ขวดในวันนี้ค่ะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รังนกแท้ๆ ราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ค่ะ